สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ สรุปผลการดำเนินงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดประจำปี 2564 กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด เพื่อเป็นมาตรฐานการส่งเสริมให้หน่วยงานในสังกัดบริหารราชการด้วยความโปร่งใส ตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ปราศจากการกระทำผิดวินัย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ได้ดำเนินโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด โดยดำเนินการดังนี้ มิติที่ 1 ด้านบทบาทผู้บริหารและความพยายามริเริ่มของหน่วยงานในการสร้างความโปร่งใส ผู้บริหารได้แสดงเจตจำนงสร้างความโปร่งใสกำกับดูแล ติดตาม และเป็นตัวอย่างที่ดี ขับเคลื่อนสำนักงานเป็นองค์กรคุณธรรม และมีโครงการกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ 1. โครงการพัฒนาชุมชนบึงกาฬ สร้างธรรมาภิบาล ต่อต้านการทุจริต เพื่อสร้างค่านิยมและปลูกฝังให้บุคลากรในสังกัด มีจิตสำนึกตามหลักธรรมาภิบาล ผลสำเร็จของโครงการ 1. จัดทำธนาคารความดี 1 แห่ง และบุคลากรในสังกัด มีการจัดทำบทเรียนแห่งความดีของนักพัฒนาอย่างน้อยคนละ 2 เรื่อง 2. ไม่มีเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบในงานพัฒนาชุมชน 3. ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบและเป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง 4. ประชาชนที่รับบริการมีความพึงพอใจในงานพัฒนาชุมชน 5. มีเครือข่ายภาคประชาชนสนับสนุนการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน 2. โครงการพัฒนาชุมชนบึงกาฬสัมพันธ์ สร้างวิถีชุมชน สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน มีการบริหารงานและงบประมาณด้วยความโปร่งใส กระบวนงานที่ 1 ติดตามและนิเทศการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในระดับอำเภอ กระบวนงานที่ 2 ติดตามและนิเทศการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในระดับพื้นที่หมู่บ้าน กระบวนงานที่ 3 จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระบวนงานที่ 4 การประกาศผลสำเร็จ และมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ กระบวนงานที่ 5 ระบบติดตามรายงานผลการดำเนินงาน 3. โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกรอบการประเมินผลและแนวทางการดำเนินงานแก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน การขับเคลื่อนงานเพื่อสร้างความโปร่งใสของหน่วยงาน โดยดำเนินการดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานบุคคล จัดทำประกาศมาตรการปฏิบัติตนของข้าราชการ มีการกำหนดขั้นตอนและหลักเกณฑ์การพิจารณาความดีความชอบดังนี้ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติราชการและผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการ คณะกรรมการกลั่นกรองผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการ คณะกรรมการบริหารงานบุคคล ประกาศเรื่องเกณฑ์การบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงบประมาณ ดำเนินการดังนี้ จัดทำแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณเป็นรายไตรมาส จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานด้านการเบิกจ่าย การเงิน การบัญชี และพัสดุ กำหนดแผนปฏิบัติราชการกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชน ปี 2564 ผลการเบิกจ่ายงบประมาณไตรมาสที่ 1 ถึง 3 ข้อมูลณวันที่ 15 มิถุนายน 2564 คิดเป็นร้อยละ 88.56 เป็นอันดับที่ 1 ของประเทศ ด้านการส่งเสริมการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคน ทุกระดับ กลุ่มองค์กรเครือข่ายพัฒนาชุมชน และหน่วยงานภาคี น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร จัดกิจกรรม Kick Off เพื่อสื่อสาร สร้างการรับรู้ ส่งเสริมการสร้างพลังหมู่บ้านและชุมชน ผ่านการดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมการจัดตั้งศูนย์เพาะแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ความดีตำบล การแบ่งปันพันธุ์พืชผัก ผ่านการดำเนินงานโครงการของขวัญปีใหม่ของกระทรวงมหาดไทยเพื่อมอบให้ประชาชน จัดตลาดนัดสีเขียว โดยการนำผลผลิตจากพืชผักปลอดภัย และการแปรรูปอาหารมาจำหน่ายให้กับประชาชนที่ปลูกพืชผักสวนครัว ด้านการส่งเสริมค่านิยมองค์การ ABC DEF และ S&P จัดทำประกาศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ เรื่อง ประกาศเจตนารมณ์ของพัฒนาการจังหวัดบึงกาฬ แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการส่งเสริมการใช้ค่านิยมองค์การ จัดทำแผนการขับเคลื่อนค่านิยมองค์การกรมการพัฒนาชุมชน ด้านการจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ติดต่อด้วยตนเอง ณ ที่ทำการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ณ ตู้ ปน. 11 ปทจ.บึงกาฬ ไปรษณีย์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ประกาศขั้นตอนการให้บริการร้องเรียนร้องทุกข์ เรื่องร้องเรียนทั่วไป และเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานรับเรื่องการร้องเรียนร้องทุกข์ประจำปี 2564 เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ มิติที่ 2 ด้านความเปิดเผยข้อมูล จัดสถานที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร ตามมาตรา 9 แห่งพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พุทธศักราช 2540 มีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบประจำศูนย์ มีป้ายบอกสถานที่ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร มีข้อมูลข่าวสารตามมาตรา 9 แผนงานโครงการงบประมาณรายจ่ายประจำปี คู่มือแนวทางคำสั่งข้อสั่งการเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ข้อมูลเกี่ยวกับการประกวดราคา สอบราคา สรุปผลการจัดซื้อจัดจ้าง เปิดเผยข้อมูลข่าวสารทางเว็บไซต์ของหน่วยงาน จัดเก็บสถิติสรุปผลการให้บริการ นำระบบสารสนเทศมาใช้ในการจัดเก็บ สืบค้น จัดหมวดหมู่ สะดวกในการค้นหา เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสำคัญทางสื่อสังคมออนไลน์ มิติที่ 3 ด้านการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เผยแพร่งานตามภารกิจหลักของหน่วยงานให้สาธารณชนได้รับทราบทางเว็บไซต์ แต่งตั้งผู้แทนภาคประชาชนเข้ามาเป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการและกิจกรรมตามแผนปฏิบัติราชการ ที่ได้รับงบประมาณสูง โครงการและกิจกรรมเสริมสร้างให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กร เครือข่ายพัฒนาชุมชนในการป้องกันการทุจริตในภาคราชการ การประกาศผลสำเร็จของการดำเนินงาน น้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร การนำลายผ้ามัดหมี่พระราชทาน ลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ไปเป็นต้นแบบในการทอผ้าหรือผลิตผ้า โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปี พ.ศ. 2564 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ร่วมกับชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ 52 ปี กิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบ กองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ครบรอบ 2 ปี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จัดทำแบบสอบถามความคิดเห็นของประชาชนในการมาขอรับบริการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ เป็นแบบ QR Code มิติที่ 4 ด้านการเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม การลงนามรับทราบประกาศจังหวัดบึงกาฬ เรื่อง มาตรการตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตามคู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงาน การเปิดโอกาสให้เกิดการมีส่วนร่วม แนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ มาตรการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนในการจัดซื้อจัดจ้าง และแนวทางการตรวจสอบบุคลากรภายในส่วนราชการของจังหวัดบึงกาฬ ประกาศเจตจำนงสุจริตในการบริหารงาน คำประกาศนโยบายการบริหารงานด้านความโปร่งใส ประกาศขั้นตอนการให้บริการร้องเรียนร้องทุกข์ จัดให้มีการประชุมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมข้าราชการสำนักงานพัฒนาชุมชน ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี วัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวง จัดทำแผนปฏิบัติการในการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาข้าราชการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการดีเด่น คัดเลือกบุคลากรต้นแบบด้านจริยธรรม The Icon การแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกคนพช.บึงกาฬต้นแบบ ด้านการดำเนินชีวิตตามแนวทาง พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา สร้างการรับรู้ประมวลจริยธรรมราชการพลเรือน พ.ศ. 2564 กิจกรรม ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ยึดมั่นวินัย สุจริตใจอาสา มุ่งพัฒนาคน สร้างชุมชนพอเพียง มิติที่ 5 ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ได้จัดทำโครงการพัฒนาชุมชนบึงกาฬ สวยงาม ทันสมัย ใสสะอาด ประจำปีงบประมาณ 2564 ด้วยมาตรการ 5 ส ประกอบด้วย 1. สะสาง ทำให้เป็นระเบียบ 2. สะดวก วางของในที่ที่ควรอยู่ 3. สะอาด ทำความสะอาด 4. สุขลักษณะ รักษาความสะอาด 5. สร้างนิสัย ฝึกให้เป็นนิสัย พัฒนาการจังหวัดบึงกาฬประกาศนโยบาย 5 ส เพื่อเป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากร ประกาศมาตรการหลักเกณฑ์ 5 ส เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในกิจกรรม 5 ส หลักการทำ 5 ส ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ ใช้หลัก PDCA P Planning D Doing C Checking A Action จัดทำโครงการขับเคลื่อนการทำกิจกรรม 5 ส คือ โครงการพัฒนาชุมชนบึงกาฬ สะอาด น่าอยู่ มุ่งสู่องค์กรแห่งความสุข จัดทำแผนขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรม 5 ส จัดทำผังขั้นตอนการทำกิจกรรม 5 ส จัดทำกิจกรรมส่งเสริม เช่น การประกวดพื้นที่และมอบรางวัลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจต่อผู้เข้าร่วมกิจกรรม จัดทำคำสั่งคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินการ 5 ส และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการทำกิจกรรม 5 ส แต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจติดตามกิจกรรม 5 ส จัดทำแบบฟอร์มตรวจพื้นที่ 5 ส จัดทำกิจกรรม Big Cleaning Day และมาตรการส่งเสริมกิจกรรม 5 ส อื่น ๆ ได้แก่ มาตรการประหยัดพลังงาน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ การเปิดปิดไฟฟ้าและแสงสว่าง การเปิดปิดคอมพิวเตอร์ และอื่น ๆ จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดดังกล่าว ทำให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ มีการบริหารจัดการด้วยหลักความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ข้าราชการและลูกจ้างทุกคนมีทัศนคติ วิธีคิด ยึดมั่นในคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และเป็นหน่วยงานต้นแบบด้านคุณธรรม และยังมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคประชาชน ด้านความโปร่งใสและป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ ในปีงบประมาณ 2564 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬ พร้อมเป็นหน่วยงานพัฒนาชุมชนใสสะอาดดีเด่น